สวัสดีครับพี่น้องผมแบทบรรทมนะครับ คลิปนี้นะพี่น้องผมสิพาพี่น้องนะครับ มารู้จักกับต้นทองพันชั่งเด้อพี่น้อง ต้นทองพันชั่งพี่น้อง เป็นพืชในวงเดียวกันกับเหงือกปลาหมอนะครับ มีลักษณะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับ สูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร กิ่งอ่อนแล้วก็ลำต้นนะครับสิเป็นเหลี่ยมเด้อพี่น้อง ส่วนใบนะครับจะคล้ายรูปไข่หรือว่าเป็นวงรีนะครับ กว้างอยู่ที่ สองถึงสี่ เซนติเมตรนะครับ ดอกออกเป็นช่อนะครับ ตามซอกกิ่งครับ ยาวประมาณ สิบ เซนติเมตร ดอกมีอ่าสีขาวเด้อพี่น้อง แล้วก็มีลักษณะคล้ายกับนกกระยางกำลังบินนะพี่น้อง ดอกออกเป็นสีขาวงามๆนะครับ ส่วนต้นทองพันชั่งนะครับ มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอินเดียนะครับ ส่วนในประเทศไทยเรานะครับ มีการนำมาใช้เป็นยาแล้วก็นำมาปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลครับ แต่โดนแล้วพี่น้อง แต่อดีตกาลพู้นล่ะ ส่วนสรรพคุณนะครับของต้นทองพันชั่งนี่ก็หลายแรงพี่น้อง เดี๋ยวผมสิยกตัวอย่างมาให้อ่าพี่น้องได้รับทราบข้อมูลเนาะ อันแรกนะครับสามารถรักษากลากเกลื้อนนะครับ แก้ไขตัวร้อนพี่น้อง แล้วก็แก้พิษงูนะครับ เป็นยาบำรุงร่างกายนะครับ แล้วก็เป็นยาอายุวัฒนะเด้อพี่น้องเด้อ และที่สำคัญเด้อพี่น้อง ต้นทองพันชั่งนะครับ สามารถรักษาโรคมะเร็งได้นะครับ เพราะว่านะพี่น้อง ในต้นทองพันชั่งนะครับ มีสารที่ชื่อว่า แนปโทควิโนนเอสเตอร์เด้อพี่น้อง ซึ่งเป็นสารประกอบที่มีการออกฤทธิ์นะครับ ในการช่วยยับยั้งมะเร็งเยื่อบุในช่องปากนะครับ แล้วก็มะเร็งเต้านม มะเร็งมดลูกก็ได้พี่น้อง รู้จั่งซี้แล้วเด้อพี่น้อง อ่า ผู้ใดที่ปลูกต้นทองพันชั่งอยู่ก็อย่าฟ้าวไปถางเพิ่นถิ้มนะครับ เพราะเพิ่นมีสรรพคุณทางยาหลายแรงครับ รักษาฮอดโรคมะเร็งก็ได้เด้อพี่น้อง ส่วนผมนะครับ ผมต้องหามาปลูกไว้บ้านจักต้นนั่นล่ะพี่น้อง หวังว่าพี่น้องนะครับสิได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ่มากก็น้อยเด้อพี่น้อง จั่งใดผมก็ฝากกดไลก์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจนะครับสำหรับในการทำคลิปต่อไปเนาะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้พร้อมนะครับ เพราะว่าแบทสิพาไปเบิ่งสมุนไพรนะครับที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับ อยู่รอบตัวเราเนี่ยพี่น้อง บ่ได้ซื้อได้หาจักอย่างดอกครับ เพราะเป็นสมุนไพรไทยบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมสิพาไปเบิ่งสมุนไพรตัวใดก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม